บอกเต่าป้าถึงโทษยิ่งรักถอยไปเดี๋ยวนี้
คุณแม่คะใจร่มๆค่ะ
สวัสดี
ถอยไปเลย
ไม่ ผู้มีบารมีสูงส่ง เคยได้ยินแต่คนเว้าคนสาบ่คือว่ามื้อนี้ผู้ข้าสิมีโอกาสได้ใกล้ชิดปานนี้จะแม่นผู้จบผู้งามสะอ่อนเด้เจ้า
เอาก่อนได้ละ ป้าถึงโทษเป็นผู้นอนกันนี่ไอ้นี่ก็น่าตายบ่เหรอ
ขอมาแม่
บักน้อยมันบ่บักสั่งสอนไอ้บักน้อยนี่แม่นบ่บักน้อยนี่แม่นบ่ ฮะ บักน้อยนี่คือกัน มึงน่ะโตดีสิริสแลนบอกบักคุณสู้เป็นโตแนะนำดีแม่นบ่บักน้อยนี่เหรออีไหนอีกอีนี่
ยับยับไป
เนี่ย
อย่าแล้วเจ้าค่ะ
ฮะ
อย่าแล้วค่ะ
ไอ้บุญสู้เจ๊
ป้าถึงโท
ไอ้
มึงคือกันใหญ่ โตดีนะก่อนลงเฮียนแม่สั่งมาไหน ฮะ อีปอคือกันเท่าสิตายบ่ฮู้จักสั่งสอนน้อง หืม
สู้
เอาอีกสักบ้างเหรอ
โอ้ยคุณแม่ค่ะ
กูคือศูนย์ทบานนี่ อีวิกุล
เจ้าค่ะ
มึงหัดตั้งน้ำจะกระโหลกชะโงกเบิ่งงูเห่าเงาหัวมึงสะบัง ป้าถึงโทษกูศูนย์หลายจงกูดาพิษดาถือ
คุณแม่คะ ใจร่มๆค่ะไปรับเงินก่อน
เอาดาก็ได้เงินบ่ดาแม่นเบิดขึ้นละสัน
ว้า
โอ้ยเนาะ
ไอ้บุญสู้ไอ้บุญสู้เจ็บหลายมอ
มึงอะ
อย่าอยากเข้ามาใกล้
หยุดก่อนกูเอาเงินเดี๋ยวกูสิดาอีก
หยุดสต็อปไปสักก่อนเอาท่านี่แหละพอดีเลย อันคุณแม่คะฟ้าวๆนะคะ ไอ้บุญสู้
เป็นหยัง เป็นหยัง
ว่า
มึงเศร้าเขี้ยวได้แล้วอียิงละว่าถึงโทษแสนแลนหาผู้ใส่หอดเฮือนหอดสั้น อีบดีแม่ว่าหยังมาเคยฟังเลย
เอ๋ยป๋อ
สิทธิ์ลิศซ้อนล่อนมา มึงจำไว้พี่กุลมึงพาลูกมึงเข้าเงี้ยเขาซ่านไปเลย เองละ
จ้า
กลับบ้านกับแม่ ไปชำระอยู่เฮียนต่อเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ไป
ไปเถอะค่ะ
ก็สิหาที่ตาได้แม่
ห่วย โอ้ยพี่น้องเมาคือ
ว่าหา
กัน
ข่อยวะ
บอกหัวมาเลย
โอ้ย
แต่สิแม่นผู้เดียวนั่นเด้อ
เหม็นกินเหล่าหอดผีเลย
โอ้ย เมา
ยังผู้ใดอยู่หน้าบ้านฮะแอะแอะ
โอ้ย
มามาแล้วมาแล้ว
มา
เราหยังมาเมาจะกินตาหยังตักว่าหงทอง โอ้ย สวัสดีครับแม่เฒ่า
โซลตา อิมาริกา
ครับ
ป้าที่โล
แม่
ตะเวนสายลงป่านี่ เมาเอะเอะ สูงมาจากไหน
โอ้ย
ฮะ
แม่
ว่าที่ห้าลูกไปมันคือเก่งเออ
เออ
เอาอีกเอาอีกแม่
ป้า มึงจักยางบอนี่นี่ล่ะกูได้มานี่สัตว์กูเหยียไอ้ขึ้นมัมนี่ก็ได้ตัว
แม่ครับ
มึงอย่ามาขับกับกู
เอา
ถ้าแตกเราเมาเอะเอะมามึงเราขับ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 ปัญญาบ่เมามึงคือบ่มีปาก ฮะ
เอาอีก
อย่าปล่อย วันดำนี่ยกเว้ย แม่นมีเรื่องเอียงเกิดขึ้นคือมาส่งให้แทนนี่ครับแม่
บักโซลตะ มีคนมาส่งข่าว แม่มึงมาหาหอดเฮียนหอบซ่านแถมมึงไล่แม่ออกจากเฮียนจากซ่านหมูขี้ขาหมูเขาเป๊ะ ใส่ก่อนขึ้นเฮียนมึง
แม่
สูว่าบ่มีพ่อมีแม่เป็นลูกขี้ข้าเศรษฐีพ่อแม่ตายปะ อีมันนี่
ตัวเล็กตากับมาริกาบ่มีพ่อมีแม่อีหลีเลยคุณนาย
บ่มีหมาบ่
มันบ่แม่นความจริงเลยครับ
เมื่อมาบอกว่าเฮียนน่ะ ฮะ มึงที่มาตัวยังกู ฮะ
ผมถือใส่ไล่นี่คุณนาย จังใด
มา
ผมก็เป็นลูกไผ่คุณนายเลยนี่ครับ
ฮะ
ลูกไผ่แม่หมองเป็นลูกเคยบักสักดา
สรุปยิ่งรักเป็นผัวที่คะ
ฮะ
ผมเมาโตด
มึงฟ้าเมาเหรอฮะ
เอากันยังว่าคนเมาเนาะ
กูไปว่าเป็นเลย ยังไงมาไปเป็นลูกไผ่แม่วะเนี่ยกูไปว่าเป็นเลย
ก็ลูกเขยแม่ เมาเหล่าเนาะ
มึงเมาเรามึงเลยบอกไปทัวร์มันบาโสระ
เออ
เอออย่าถือคนบ่ายอย่าท่าคุณนาย้
ตา โอ ยกูละอินน้ำบดมึงว่าเป็นลูกไผ่กูพนะกูละหลงสาวว่าแม่แม่ที่หลี
จัดการเลยแม่
โสระตา
ครับ ที่บ่ให้โอกาสผมในบอลนี่ครับ
โอกาสน่ะมีให้เสมอสำหรับคนดีแต่สำหรับคนนี้ละคนอย่างพวกมึง แม่ตาแม่มึงกะแท้ ออกกูมาเลี้ยงสุดยำของสุปอนส่วนอย่างนี้ละคุณคน ละกูล่ะกูเป็นไผ กูเป็นแค่ เป็นคุณนายเป็นแค่นายจ้าง ละสู้เหรอ มาจริงใจกับกูบักโซลตะอีมาดิค่ะ
เอาอีกไข่ดีแม่ขา
แต่คุณนายบ่ให้ผมอยู่บ้าน
อย่าบินลง
บ่ให้เป็นเคยเป็นไผ่อยู่เฮือนนี่ ผมก็สิเก็บเขาเก็บของออกจากเฮือนคุณนายดอกครับ
มึงฟังเด้อบักโซลตะมึงมามีสิทธิ์มาเป็นลูกเคยกูอีกแล้วส่วนอีมาริกา มีใช่
ครับแม่
แม่ให้มิใช่จัดการ ถ้ามิใช่เลือกแม่ ก็เป็นลูกที่รักของแม่สมบัติพระราชทานยังให้มิใช่ที่เก่าแต่ถ้ามิใช่ เลือกอีเมียเนี่ยนะคุณก็พอกับแม่แบบนั้น ใส่หัวพี่กับมันไป ยิงนะ
จัดการนะคะไอ้มิใช่หญิงรักไปล่ะ
พี่มีใจฟังมาริกาก่อน
โอ้กูก็สิยอมจ้ะ หยุดเลยนี่ ทูได้ยินที่แม่กูบอกบ่ แม่กูบอกว่ายังไง
มาริกา
หนีจากบ้านกูไปเลยนี่เก็บข้าวเก็บของออกจากบ้านกูไป ใจกูได้เห็นไหน ไป
พี่มี
ห่วย
กลับมาก่อน
กูบ่ได้เอาเด้อผู้หญิง
มาฟัง
ไอ้น้องมึง คันเพิ่นบ่ให้เฮาอยู่เฮาก็หนีไปตายเอาดาบนะ
ใจทีมงานสาเกตนครศิลป์ครับขอบคุณหลายๆครับ กินเลือริมน้ำหิวงามงามเมื่อยามลับลา วันนี้ที่แกงเลิกกันขอละมานหัวใจแทนโอ้ นัดอายมาคอยแต่น้องมาควงเขามาเคียงคอ ส่งกันหวานมาที่อ้อบอกแค่เลยหนอ สายตาก็เลอมอง แล้วก็ สงสารเนี่ยมอ น้อง สายตาที่เหลียวมอง ย้ำเมียนเนอน้องนั้นควงสาย ระเบิงนิ้วแก้มก็สมตาย เก็บในในอกข้างซ้าย เห็นแฟนอายเลือดให้เขา แล้วเจอจังจัง เห็นเขาน้ำกอดจองไอ้กอดเขาน้ำตาไหล และแกงลังจางสังหารใจ เจ้าเปลี่ยนไปโอ้ย น้ำเขา จอย ลุกขึ้นบ้านพี่น้อง จ้า ลมบอยย้อยเดือนอ่อนตะวันตกเป็นเราเคยกินดินเนอร์ด้วยกันสองคนแต่วันนี้รักพี่ที่เขามาคนน้ำตาหล่นคนแก่เห็นน้องกอดกันเคยสำคัญแต่วันนี้เราได้ค่าหมดราคาในสายตาเจ้านั้น อยากเลิกกันแล้วก็ไม่ขาดสักวัน แต่ทำไมเธอแรงน้ำใจต่อกัน กับสัมพันธ์ผู้เอามือสา ลา ขอบคุณครับ ของริมน้ำแกงนั่งจันทร์น้ำของไงของริมน้ำแกงนั่งจันทร์น้ำของไงใจคนของบอกกันนี่น้ำเพียงเลยพวกเขาเยยด้วยที่มังน้อยน้องเลยลอยผู้เดียวคืออายเป็นคนบ้านใจพ่อหูอยู่เขาบอกกับหูและจบแล้วหาเขาไอ้กับเจ้าอยู่เพียงลั่นกันเพื่อสาบานต่อกันน้อน้องคนใจหมอ ได้มาได้ผมก็จีในใจของไอ้ข้างแม่หักหลายก็แม่คนแม่แม่ เอา เอากันตะวันตก ไอ้น้ำตาคนแก่เห็นเขากอดกัน อยากสุนัขไอ้ลงยังได้ตามผู้นั้นเขากินอินเตอร์บานมันแต่เรามันรักใจเธอ แก่ถึงกันขอมาเลิกใจ หนุ่มสาวสดใสปล่อยใจไอ้มาเดินเดิมเห็นข้าวมาเท้าก็ต้องบอกลาก็รู้ว่าเดิมผู้ชายไอ้มานั่งกันมาใจเดียวได้น้อย บนเงยนันกันเคียงไกลบนเงยนันกันเคียงไกลไม่ได้น้องต้องเจ้าแค่ปีแค่น้องจางก็ไม่เห็นจำปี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 จำเร็วปีเร็วปีกันคู่กันแต่ตั้งใจไอ้ก็แล้วเดือดแห้งสัญญาไปใจจางก็คือกาบาดไง พวกของมาสัญญาใจ เนี่ยโอ้